สมมุติผ่านไปแล้ว35 ปีเนี่ยมีสนิมมีอะไรมันก็เหมือนกับการที่ต้องมาขัดแล้วก็ลงสีใหม่อย่างนั้นไหม
ไม่ครับผมกำลังคิดอย่างนี้ว่ามูลค่าของเหล็กใหม่ กับเศษเหล็กในบ้านเราเนี่ยอัตราส่วนวันนี้เนี่ยมันประมาณว่าถ้าคุณน่ะ
อืม
ใช้แล้วเบื่อ หรือถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน
อืม
มูลค่าเก่าอ่ะคิดว่ามีอยู่ประมาณ 30% นั่นหมายความว่าคุณเปลี่ยนใหม่อ่ะคุณจ่ายแค่ 70% แล้วของที่คุณรื้อถอนออกไปอ่ะคุณไปขายเป็นเศษโลหะ
อ๋อ
ได้ 30%
อย่างที่พี่บอกก็คือว่าเหล็กเนี่ยถ้ามันเก่า
อ่า
มันผุ
อ่า
เราขายเป็นเศษเหล็กได้แต่ถ้าเป็นงานปูนงานซีเมนต์มันทุบทิ้งอย่างเดียว
ใช่ ทุบทิ้งอย่างเดียวเลย
เออ
อันนี้คือไฮไลท์มันเลยอะ
อืม ในต่างประเทศเนี่ยอาคารเหล็กเขามีมาก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนใหญ่เลยครับ
เหรอฮะ
ครับมีประเทศไทยอะครับกับอีกไม่กี่ประเทศเองครับที่อาคารส่วนใหญ่เป็นซีเมนต์
มันมีเหล็กมันมีข้อจำกัดไหมครับพี่ว่า ต้องเป็นอาคารสูงไม่เกินกี่ชั้นหรืออะไรยังไง
ไม่ครับได้หมดเลยครับ
ซีเมนต์สร้างได้เท่าไหร่เหล็กสร้างได้เท่านั้น
ผมยกตัวอย่างอาคารสูงๆแล้วกันนะครับ
ครับ
อาคารสูงๆเนี่ยที่สูงระดับ20ชั้น30ชั้นเนี่ย
อืม
วิธีการก่อสร้างของเขาเนี่ยเขาจะใช้แกนของห้องลิฟต์
ครับ
ที่เราขึ้นลิฟต์ในอาคารเขาอะเป็นแกนซีเมนต์
อืม อืม
และขอบทั้งหมดเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลย มายึดกับแกนซีเมนต์
อืม อ่าฮะ
นะครับถ้าเขาวิธีอย่างนี้เราก็จะเห็นอาคารที่อยู่เช่นประเทศจีนแล้วกัน
ครับ
วันนี้ก่อสร้างอาคารได้เร็วมาก
อืม
เขาก็ใช้ระบบพวกนี้ครับ
อื
แต่เราก็ยังไม่เคยได้ยินว่า
ม
ตึกพวกนี้มันถล่ม
อืม
แต่ถ้ามันถล่มมันก็อาจจะมีเหตุผลว่าผู้ออกแบบอะ ออกแบบตรงตามสเปคจริงหรือเปล่า แต่คุณธีระอยากให้มองภาพหนึ่ง
ครับ
วันนี้โลกของเราเนี่ยกำลังคุยกันเรื่อง pollution หนักๆเลย
อืมอืม
การก่อสร้างด้วยซีเมนต์เนี่ยก็เพราะว่าประเทศที่กำลังพัฒนา
อืม
มันมี pollution เพราะก่อสร้างเยอะ
อืม
แต่ก่อสร้างเยอะนั้นน่ะคือระบบซีเมนต์ที่มันมี pollution เยอะมากเลย ใช่ไหมฮะ
PM 2.5อะไรพวกนี้
โอ้โหการก่อสร้างเพราะงั้นกฎหมายก็เลยบอกต้องคุมนะต้องคุมฝุ่นของอาคารนะไม่ให้อาคารก่อสร้างมีฝุ่นเล็ดลอดออกมานอกอาคาร
อืม
แต่คุณธีระลองนึกภาพว่าถ้ามันเป็นการก่อสร้างด้วยเหล็กอะ
อืม
พวกนี้มันจะไม่มี
อืมอืม
เพราะมันจะไม่มีเรื่องของฝุ่นมันจะไม่มีเรื่องของอะไร
ครับ
เราก็เลยเรียกระบบของเราแบบภาษาบ้านๆว่าเราเป็นการระบบการก่อสร้างระบบแห้ง
ระบบแห้ง
แล้วก็รวดเร็วแล้วไม่มี pollution ไม่มีฝุ่นไม่มีกลิ่น
อืม อืม
เสร็จแล้วผู้อยู่อาศัยเข้ามาอยู่ได้เลย
อืม
ก็เป็นข้อแข็งของมัน
อย่างที่พี่บอก ปีหน้า
ครับ
จะ เริ่มออกสู่ตลาด
ฮะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะมีการทำวิจัยหรือว่าสำรวจตลาดบ้างแล้ว
ใช่ใช่
การตอบรับเป็นยังไงฮะ
การตอบรับวันนี้เนี่ยความยากที่สุดก็คือว่าเรื่องของความเข้าใจ
อืม
ตอนที่ผมเกริ่นนำมาว่าคนเราในคนของบ้านเราเนี่ยพอพูดถึงเรื่องโลหะการน่ะ
อืม
ยังไม่เข้าใจกันดี นี่คือความยากของคนของบ้านตลาดที่อยู่ในบ้านเรา
อืม อืม
ยังไม่เข้าใจว่าโลหะเป็นยังไงไปไหนได้ใช้อะไรได้บ้าง
อืม
เพราะตอนนี้เราต้องไปเปลี่ยน mindset ว่าไม่นะไม่ในสิ่งที่คุณคิดนะ
อืม อืม
มันดีกว่ามันดีกว่ายังไงอะไรยังไงครับนี่คือความยากตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเป็นอาคารเหล็กหมดเลย รอบนอกอาคารของเราเนี่ยที่เป็นฟาสาดนะครับ
นี่กำแพงก็เหล็ก
เป็นเหล็กหมดเลยครับ
เสาเหล็ก
ฮะเป็นนี่ไฮไลท์ของผนังอันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเรามองเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ยเหล็กที่เราเห็นเป็นสีแบบนี้มันมีลวดลายในตัว
นี่นะฮะ
มันมีลวดลายสีมันในตัว
อ่าใช่
นะฮะเหล็กบางตัวจะมี texture นะ
ครับ
เช่นแบบเป็นลายไม้ พอลูบไปเหมือนผิวไม้
แล้ว เหรอ
ฮะฮะมันจะมี texture ในตัวเลย
มีเหล็กเนี่ยไม่ใช่เรียบๆมี texture ด้วยเหรอเหรอ
ใช่ใช่ฮะเพราะนั้นนี่คือเสน่ห์ของมันคุณธีระดูว่าเวลาเราทำผนังภายในเนี่ย
ครับ ครับ
เราออกแบบมาเนี่ยติดตั้งอ่ะ มัน smooth มากเลย มันไม่เห็นรอยต่อเลย
อืมใช่ใช่
มันไม่เห็นรอยต่อนะครับแต่นี่ว่าเวลาเราตรงมุมเนี้ยเราทำให้ดูว่าเวลามันวิ่งมาแล้วมันเป็นมุม
เออ
curve
ครับ
มันก็ไร้รอยต่ออีก
อ่า
เนื่องจากเราออกแบบมาให้มันเนี่ย curve ไปได้ด้วย
งานมันดูเรียบร้อยกว่านะอืม
เรียบร้อยขึ้นเลย ข้างนอกเนี่ยนะครับ
ครับ
ระแนงข้างนอกเนี่ยเราใช้เหล็กลายไม้นะครับซึ่ง
อ๋อเหล็กลายไม้เนี่ยชัดเลย
ก็
ตอนแรกผมก็เห็นระแนงนี่ผมนึกว่าเป็นไม้นะ
นี่คือเหล็กลายไม้นะครับ
เออ
ก็คือคุณสมบัติก็คือว่าพอไปใช้ภายนอกเขาจะไม่กลัวน้ำ จะทนน้ำเลยเพราะเขาอยู่ได้35ปีเขาก็ไม่ต้องกลัวเพราะสิ่งที่เคลือบไว้ด้วย
เพราะสีที่เคลือบไว้ อ๋อ
นะครับแล้วก็ให้ดูธรรมชาติขึ้นเพราะเป็นลายไม้
สมมติผ่านไปแล้ว35 ปีเนี่ยมีสนิมมีอะไรมันก็เหมือนกับการที่ต้องมาขัดแล้วก็ลงสีใหม่อย่างนั้นไหม
ไม่ครับ ผมกำลังคิดอย่างนี้ว่ามูลค่าของเหล็กใหม่ กับเศษเหล็กในบ้านเราเนี่ยอัตราส่วนวันนี้เนี่ยมันประมาณว่าถ้าคุณน่ะ
อืม
ใช้แล้วเบื่อ หรือถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน
อืม
มูลค่าเก่าอ่ะคิดว่ามีอยู่ประมาณ 30% นั่นหมายความว่าคุณเปลี่ยนใหม่อ่ะคุณจ่ายแค่ 70% แล้วของที่คุณรื้อถอนออกไปอ่ะคุณไปขายเป็นเศษโลหะ
อ๋อ
ได้ 30%
อย่างที่พี่บอกก็คือว่าเหล็กเนี่ยถ้ามันเก่า มันผุ
อ่า
เราขายเป็นเศษเหล็กได้แต่ถ้าเป็นงานปูนงานซีเมนต์มันทุบทิ้งอย่างเดียว
ใช่ ทุบทิ้งอย่างเดียวเลย
เออ
อันนี้คือไฮไลท์มันเลยอ่ะ
อืม
ซึ่งอย่างอื่นทำไม่ได้
ถ้าเป็นงานไม้งานปูนเลาะทิ้งอย่างเดียว
ทำไม่ได้เลยมีมันตัวเดียวที่ทำได้
อืมอืมอืม
ครับผม
อย่างร้านกาแฟข้างล่างที่ผมเห็นสวยมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
อันนั้นเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กหมดเลย อู่ห้องนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทดสอบการติดตั้งด้วยนะคุณธีระตอนที่เราก่อสร้างที่เนี่ยมีวิทยาลัยเขตที่เทคโนลพบุรีหรืออะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์เนี่ยจะส่งนิสิตนักศึกษามาอยู่กับเรา20 คน
อืม
นักศึกษาพวกนี้เด็กอายุประมาณปวชประมาณปี2อ่ะเด็กอายุประมาณ16 17เราก็สอนวิธีการติดตั้งเขาแล้วเราปล่อยเขาเลยนะ
ครับ อ่า เออ เลย
ว่าติดตั้งยังไงอะไรยังไงนะเราปล่อยเขาเลย เด็กมีความสามารถสูงมากเลย5 วันห้องกาแฟเราเสร็จหมดเลย
ห้องกาแฟสวยๆนะ 5 วัน
ใช่ครับ 5 วันติดผนังติดฝ้าติดอะไรใช้เวลา5
โอ้โห
วัน
เออ
เด็กทำ5 วัน มันเลยทำให้เรามั่นใจว่าระบบที่เราออกแบบมา
อืม
กับวิธีการติดตั้งเนี่ยใครก็ทำได้
อีกบทบาทหนึ่งของพี่ประชา ในวงการรถยนต์โดยเฉพาะนักสะสมรถเก่าเนี่ย เขาว่ากันว่าถ้าคุณไปงานสะสมรถเก่าแล้วชี้รถมาสักคันหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องได้ยินชื่อว่านี่คือรถของพี่ประชา
ไม่กล้ารับไม่กล้ารับ
แต่มันขนาดนั้นจริงๆ
แต่ มีแต่ไม่กล้ารับคือวงการ
แต่มันขนาดนั้นจริงๆ
เป็นคนชอบทำรถมากกว่า
ทำรถ
ทำรถหมายความว่าซื้อซากรถอะ แล้วก็บิ้วขึ้นมาใหม่ แต่ว่าก่อนที่จะซื้อเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า
อืม
เราต้องเข้าใจเรื่องรถก่อนว่ารถคันไหนเนี่ย
ครับ
สร้างขึ้นมาแล้ว
อืม
มันมีคุณค่า
อื
เพราะว่าเหมือนกับรถรุ่นนี้ในยุคสมัยนั้นอ่ะ
ม
มันเป็นรถที่แบบว่ามีชื่อเสียง
ครับ
อย่างนี้เราสร้าง แต่ถ้ารถบอกปกติอย่างนี้เราไม่ได้สร้างเพราะว่ามูลค่าการสร้างรถอ่ะมันใช้เวลาและใช้เงิน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกรถที่ทำ
หมายถึงว่าสมมติแบรนด์หนึ่งของรถยี่ห้อหนึ่งของรถเนี่ยเขาออกมาหลายรุ่นเลย
ครับ อ่า
เป็นสิบเป็นร้อยรุ่นแต่บางรุ่นเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวท็อป
อ่า ใช่
ตัวหายาก
อ่า
อ๋อแล้วก็ไปสะสมกลุ่มนั้น
ใช่
เออ
ใช่ใช่แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ย เราต้องการทำว่ามันคือของคนไทย เพราะฉะนั้นน่ะรถทุกคันที่เราทำเนี่ยจะต้องเป็นทะเบียนถูกต้องของคนไทย
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเป็นรถนำเข้าเป็นรถอะไรนะหมายความว่ารถคันนั้นถูกจดทะเบียนถูกต้อง
อืม
แล้วก็เป็นทะเบียนของคนไทยอย่างนี้เราทำ
อืม ที่พี่บอกว่าต้องการโชว์ฝีมือคนไทยเนี่ย มันหมายความว่ายังไงฮะ
มันหมายความว่าการเล่นรถเนี่ยนะครับในเอเชียนะ
ครับ
ในเอเชียเนี่ย ถ้าวันนี้เนี่ยรองจากญี่ปุ่นนะ คือเราละ รองจากประเทศแม่ของเขาอะที่เป็นรถค่ายญี่ปุ่นนะ
ครับ ครับ
จากการที่เล่นรถญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ยเขาใหญ่สุดโอเคเพราะเป็นรถของเขา
รถของประเทศเขาเลย
แต่ผมเชื่อว่าประเทศไทยเป็นเบอร์2ของโลก วันนี้นะ
ที่เล่นรถญี่ปุ่น
ที่เล่นรถญี่ปุ่นเก่า
หมายถึงรถเก่านะ
ใช่
เออ
แล้วทำไมเราถึงได้ที่สองเพราะว่าพวกเราอะมีความสามารถในการ renovate รถขึ้นมาเนี่ยด้วยฝีมือ ได้ดีมาก นะครับ
อืม
รถเก่าเนี่ยรถผุๆพังๆเนี่ยเราตัดผุนะครับแล้วเราก็ตีทรงตีตัวถังอะตีทรงขึ้นมาใหม่ให้เหมือนเดิมหมดเลย เราวัดสเกลได้เหมือนเดิมหมดเลย
อืม
อันนี้คือความสามารถคนไทย ที่สามารถทำอย่างนั้นได้
อ๋อ คือมา renovate ใหม่แต่ว่าข้างในเบาะเบอร์คอนโซลหัวเกียร์
ใช่ ครับ ครับ
เป็นของเดิมหมด
ใช่
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่นี้มันก็จะอย่างนี้แหละเป็นการส่งเสริมช่างในประเทศไทย เช่นในยุคสมัยนั้นน่ะมีช่างคนนี้
ครับ
ที่ทำเรื่องเบาะเก่งๆเนี่ย เราก็จะไปควานหาแล้วว่าอ๋อคนนี้ทำเรื่องเบาะอ๋อคนนี้ทำเครื่องยนต์คนนี้ทำช่วงล่างคนนี้ทำอะไรแล้วก็ย้อนกลับไปหาเขา และให้เขาเนี่ยสร้างงานให้เรากลับมาใหม่
แต่ว่าอย่างข้างในของรถเนี่ย
ครับ
พี่ใช้ของเดิมนะฮะ
ส่วนใหญ่
สมมติพี่ไปเจอซากรถคันหนึ่งนะในประเทศไทยนะ
ครับ ฮะฮะ
คันนี้ประมาณสักหลายสิบปีแล้ว
อ่า
แล้วพี่จะมา renovate ใหม่
อ่า
เบาะคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ยพี่ต้องเอาของเดิมมาใส่นะ
ใช่
แล้วพี่ไปหาจากไหนฮะ
ก็จะต้อง ในส่วนใหญ่คนไทยเนี่ย
อืม
มันจะมีอยู่อันหนึ่งก็คือ Yahoo Japan Yahoo Japan เนี่ยคือพวกบิดขายของมือสองในประเทศญี่ปุ่น
เออ
แล้วเราก็ต้องไปเฝ้า แล้วเราก็ต้องให้คนญี่ปุ่นซื้อให้เราเพราะว่าเขาไม่รับคนต่างชาติอยู่ ในไอ้ตรงแพลตฟอร์มอันนี้
เหรอ
เราก็ต้องให้คนญี่ปุ่นเนี่ยใช้ ID card ของเขาอะแล้วเราเป็นเพื่อนเขาอะ
อืม
เฝ้าแล้วเราก็ซื้อตัวนี้ประมูลตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ซื้อแล้วก็ส่งเข้ามาในประเทศไทย
อืม โอ้โห
ก็เรื่องยาก
เรื่องยากนะ
เรื่องยากเรื่องยากทำรถ
คือเราต้องบอกสเปคแต่ไม่ใช่ว่าพอบอกไปแล้วมันจะได้ทันที
ใช่ ใช่
ต้องใช้เวลา
ใช้เวลาใช้เวลาแล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากอะถ้าเราเล่นเชิงลึกนะ
อืม
คุณธีระ
อืม
มองว่าสมมติว่า น็อต ต้องเป็นน็อตแบบนี้ต้องเป็นสเปคทุกรายละเอียดเลยอะ
โอ้โห
เรื่องยากเรื่องยาก
เดิมๆหมด
เราทำมากกว่าสเปคโรงงานด้วยซ้ำ ในสมัยที่เราทำรถนะ
เออ
คุณธีระคิดดูว่าตัวถังหนึ่งตัวที่มันเป็นเหล็กใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันมีบานพับประตูใช่ไหมครับ
อืม
เราต้องถอดบานพับประตูออกมาเป็นอะไหล่ทุกชิ้นนะ
อืม
แล้วเราก็เอาอะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยสมมติว่าบางชิ้นเนี่ยมันเป็นเหล็กที่เราเห็นเป็นเหล็กเหลืองๆขาวๆนะ
ครับ
เราต้องเอาน็อตพวกนี้ไปชุบซิงค์ขึ้นมาใหม่
อืม
แล้วมาประกอบทีละ part ทีละ part ทีละ part แล้วก็ออกมาเป็นตัวรถหนึ่งคัน
เออ โอ้โห โอ้
อันนี้คนญี่ปุ่นถึงพึ่งเรา
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ